เมื่อพูดถึงเบียร์จากประเทศจีน ชื่อที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในระดับสากล คงหนีไม่พ้น Tsingtao beer ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และกรรมวิธีการผลิตที่ได้รับอิทธิพลจากเยอรมนี ทำให้ Tsingtao กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์เบียร์ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก หากใครที่เคยติดตามช่องของเรามานานแล้ว คุณน่าจะได้เห็นว่าแอดเนี่ยเคยเล่าประวัติความเป็นมาของเบียร์ตัวนี้กันไปแล้ว แต่ยังไม่ได้มีโอกาสพูดถึงกรรมวิธีการผลิตแบบเจาะลึกเลยสักที ดังนั้นวันนี้ l Maker จะพาคุณไปเจาะลึกถึงการเฟ้นหาวัตถุดิบหลัก กรรมวิธีการผลิต กลยุทธ์การตลาดที่น่าสนใจ ไปดูกันค่ะว่าเพราะอะไรที่ทำให้เบียร์ตัวนี้โด่งดังไปทั่วโลก และเป็นเบียร์ที่ติดอันดับเบียร์ยอดนิยมของจีนคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใดอันดับแรก แอดขอเล่าแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ว่า Tsingtao มีที่มาที่ไปยังไง Tsingtao ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม โดยกลุ่มนักลงทุนชาวเยอรมันและอังกฤษ ที่เข้ามาตั้งโรงเบียร์ในเมืองชิงเต่า ประเทศจีน การก่อตั้งโรงเบียร์แห่งนี้เกิดขึ้นในยุคที่ Tsingtao ถูกปกครองโดยเยอรมนี ทำให้เทคโนโลยีและกรรมวิธีการผลิตเบียร์ของที่นี่ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากประเทศเยอรมนีเลยค่ะหลังจากที่เยอรมนีสูญเสียการปกครอง Tsingtao ให้กับญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โรงเบียร์ได้ถูกเปลี่ยนมือไปยังผู้บริหารชาวญี่ปุ่น ก่อนที่รัฐบาลจีนจะเข้ามาควบคุมกิจการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และมันได้กลายมาเป็นเบียร์ที่ส่งออกกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกค่ะ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เบียร์ Tsingtao มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือการเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงจากแหล่งธรรมชาติที่ดีที่สุดอย่างแรกที่สำคัญมากๆเลยก็คือน้ำค่ะ เขาใช้น้ำบริสุทธิ์จากภูเขาเหลาซาน นั่นเป็นเพราะภูเขาเหลาซานตั้งอยู่ใกล้กับชายฝั่งทะเลของมณฑลซานตง และเป็นแหล่งน้ำแร่ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจีน น้ำที่ไหลจากภูเขานี้มาจากแหล่งต้นน้ำธรรมชาติ ผ่านชั้นหินแกรนิต ทำให้มีการกรองตามธรรมชาติ ก่อนที่จะถูกนำมาใช้ในการผลิตเบียร์ ซึ่งช่วยให้ได้น้ำที่สะอาด ปราศจากสิ่งปนเปื้อน และมีความบริสุทธิ์สูงน้ำจากภูเขาเหลาซานมีปริมาณแร่ธาตุที่สมดุล โดยเฉพาะแคลเซียมและแมกนีเซียมที่มีบทบาทสำคัญต่อการหมักเบียร์ แร่ธาตุเหล่านี้ช่วยให้การทำปฏิกิริยากับ malt และ hops เป็นไปอย่างสมบูรณ์ ทำให้เกิดรสชาติที่กลมกล่อมและนุ่มนวล ไม่กระด้างหรือติดรสฝาดค่ะ อีกทั้งน้ำจากที่นี่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำที่ใช้ในการผลิตเบียร์ลาเกอร์จากเยอรมนี ซึ่งเป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อการผลิตเบียร์ Tsingtao ในยุคแรกเริ่ม มันจึงช่วยให้เบียร์มีความนุ่มนวล ดื่มง่าย และเข้ากับรสชาติของ malt และ hops ได้อย่างลงตัวค่ะ ข้าวบาเล่ที่เขาใช้ก็เป็นข้าวบาเล่ระดับพรีเมียม ส่วนใหญ่จะนำเข้ามาจากออสเตรเลียและแคนาดา ซึ่งทั้งสองประเทศเป็นผู้ผลิตข้าวบาเล่ชั้นนำของโลก โดยเฉพาะข้าวบาเล่ที่ใช้สำหรับการผลิต malt ที่เป็นวัตถุดิบหลักของอุตสาหกรรมเบียร์ ออสเตรเลียเป็นแหล่งผลิตข้าวบาเล่ที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะพันธุ์ที่ใช้ทำ malt เนื่องจากภูมิอากาศแห้งแล้งทำให้ได้ข้าวบาเล่ที่มีปริมาณโปรตีนและแป้งเหมาะสมต่อการหมักเบียร์ แคนาดาเป็นผู้ส่งออกข้าวบาเล่รายใหญ่ ขึ้นชื่อเรื่องการเพาะปลูกในสภาพอากาศหนาวเย็น ทำให้ได้ข้าวบาเล่ที่มีโครงสร้างแป้งที่แน่น และมีความสมดุลของน้ำตาลที่เหมาะสม ข้าวบาเล่จากทั้งสองประเทศมีปริมาณแป้งสูง นี่เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการเปลี่ยนเป็นน้ำตาลค่ะ กระบวนการผลิตเบียร์ยิ่งมีแป้งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ปริมาณแอลกอฮอล์ที่เหมาะสม และรสชาติที่สมดุลค่ะ อีกทั้งปริมาณโปรตีนในข้าวบาเล่ก็มีผลต่อคุณสมบัติของเบียร์ เช่นความใสของเบียร์ และความคงตัวของฟอง ข้าวบาเล่จากออสเตรเลียและแคนาดา มีโปรตีนในระดับที่เหมาะสม ไม่มากหรือน้อยเกินไป ซึ่งช่วยให้เบียร์ Tsingtao มีฟองที่ละเอียดและคงตัว ในขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้เบียร์ขุ่นด้วยค่ะ ข้าวบาเล่จากสองประเทศนี้ให้รสชาติของ malt ที่หวานละมุน และมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งช่วยให้เบียร์ Tsingtao มีรสชาติที่กลมกล่อมและดื่มง่าย ไม่ขมจัดเกินไป ออสเตรเลียและแคนาดา มีกระบวนการคัดเลือกพันธุ์ข้าวบาเล่อย่างเข้มงวด ตั้งแต่การเพาะปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยว ทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสม่ำเสมอ และปลอดสารปนเปื้อน นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ Tsingtao เลือกใช้ข้าวบาเล่จากทั้งสองประเทศนี้ค่ะ hops ที่เขาใช้ก็จะเป็น hops ที่ถูกคัดสรรมาจากแหล่งที่ดีที่สุด ทั้งในจีนและยุโรป เหตุผลก็เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างความขมและกลิ่นหอมของเบียร์ค่ะ นอกเหนือจากนี้จะเป็นเรื่องของกรรมวิธีการผลิตแบบเยอรมัน Tsingtao ใช้กระบวนการผลิตที่ได้รับอิทธิพลจากเยอรมนี ผสานกับเทคโนโลยีทันสมัย เพื่อให้ได้เบียร์ที่มีคุณภาพสูง หยุดก่อน รู้หรือเปล่า วันนี้ al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้ จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง al Society โดยเฉพาะ ยังไงก็ฝากติดตามและ support ช่องเล็กๆช่องนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยววันข้างหน้าแอดจะเอาสินค้ามาลงเพิ่มให้อย่างแน่นอน อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ อันดับแรกเขาจะนำข้าวบาเล่มาแช่น้ำและปล่อยให้เกิดการงอก จากนั้นนำไปอบแห้งเพื่อสร้างรสชาติและสีของเบียร์ malt จะถูกบดและผสมกับน้ำ ก่อนนำไปต้มและเติม hops เพื่อเพิ่มรสขมและกลิ่นหอม กระบวนการหมักเขาจะใช้ยีสต์ที่คัดสรรเป็นพิเศษ เพื่อให้เกิดแอลกอฮอล์และกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Tsingtao โดยเฉพาะ หลังจากการหมักเสร็จสิ้น เบียร์จะถูกกรองและบรรจุในขวด หรือกระป๋องพร้อมส่งออกไปยังตลาดทั่วโลกค่ะ Tsingtao เป็นหนึ่งในเบียร์ที่มีการตลาดที่แข็งแกร่ง และสามารถครองส่วนแบ่งตลาดได้ทั้งในจีนและต่างประเทศ นั่นเป็นเพราะ Tsingtao เขาได้เป็นพันธมิตรกับร้านอาหารจีนทั่วโลกค่ะ เราจะสังเกตได้ว่า Tsingtao มักจะถูกนำเสนอในร้านอาหารจีนต่างประเทศเยอะมากๆเลยค่ะ วิธีนี้ถือเป็นการตลาดอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะมันช่วยเพิ่มการเข้าถึงตลาดและสร้างความคุ้นเคยให้กับผู้บริโภค และ Tsingtao ยังมีการให้สิทธิการจำหน่ายกับบริษัทเครื่องดื่มชั้นนำในประเทศต่างๆ ทั้งในอังกฤษและไอร์แลนด์อีกด้วยค่ะ การใช้บรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม และการนำเสนอเรื่องราวของเบียร์ช่วยให้ Tsingtao กลายเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่า จนทำให้เขามีส่วนแบ่งตลาดในจีนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมียอดขายประมาณ สี่สิบเก้า ล้านเฮกโตลิตรต่อปี ทำให้เป็นหนึ่งในเบียร์จีนที่ขายดีที่สุดในโลก ด้วยคุณภาพการผลิตสูง จึงทำให้ Tsingtao ได้รับรางวัลและการยอมรับมากมาย เช่นรางวัลแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงสุดของจีน ปี สองพันสอง มูลค่ามากกว่า เจ็ด ล้านหยวน รางวัลระดับนานาชาติในงานประกวดเบียร์จากหลายเวที และเขาได้ดำเนินกลยุทธ์การขยายตลาดทั้งในประเทศจีนและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการตลาดที่สอดคล้องกับลักษณะเฉพาะของแต่ละพื้นที่ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่ยอมรับและเข้ากับชุมชนท้องถิ่นได้อย่างกลมกลืน การร่วมทุนกับพันธมิตรท้องถิ่น และสุดท้ายคือการตั้งฐานการผลิตในต่างประเทศด้วยค่ะ เบียร์ Tsingtao เป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่ผสมผสานระหว่างมรดกทางวัฒนธรรมเยอรมัน และนวัตกรรมของจีน วัตถุดิบชั้นเลิศ กรรมวิธีการผลิตที่ได้มาตรฐาน และกลยุทธ์การตลาดที่แข็งแกร่ง ทำให้ Tsingtao สามารถครองตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อย่างมั่นคง แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ เคยลอง Tsingtao แล้วหรือยัง คุณผู้ชมสามารถแชร์ความคิดเห็นของตัวเองได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เบียร์และเครื่องดื่มระดับโลกนะคะ ก่อนจากกันไป แอดขอเน้นย้ำกันอีกที เมาไม่ขับ กลับแท็กซี่ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น ดื่มอย่างมีสตินะคะ วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ